ที่จริงอ่ะเธอเป็นพี่ชายเขาบอกไป
เขาเป็นพี่ชาย
เขาเป็นน้องสาวจีบได้ค่ะ
เหรอ อยากเข้าห้องน้ำปวดขี้ปวดขี้
อะไรนะ
ปวดขี้
เขาเหรอเขาเหรอ
พลัง
พลัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
บรรทัดทอง
บรรทัดทอง วันนี้เป้จะพามากินสตรีทฟู้ดแตกๆที่บรรทัดทอง แต่ว่ามันมีอะไรที่พิเศษกว่าปกติคะ
ปิดถนนปิดถนน
ก็คือบรรทัดทองเขามีปิดถนนนะคะ วันที่ 21 22 กันยา แต่กว่าคลิปนี้จะลงไปก็คือเขาปิดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หมดแล้ว
วันนี้เป็นที่ 22 นะทุกคน
ฮ่าฮ่า
ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมีอีเวนต์แบบนี้เลย ซึ่งบรรทัดทองเขากำลังจะเตรียมตัวเป็นสตรีทฟู้ดที่แบบโดยสมบูรณ์นะคะเขาก็เลยลองปิดถนนดู แล้วก็เมื่อวานเหมือน feedback ดีมากนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก วันนี้เป้ก็เลยลองมาดูนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเขามีกิจกรรมด้วย ไปจ้า อาจจะให้ดูบรรยากาศบรรทัดทองนะคะ เป็นบรรทัดทองที่เพื่อนๆเคยเห็นเลย หรือว่าถ้าใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีร้านข้างทางเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แต่เราจะไม่มีโอกาสมาเดินบนถนนอย่างนี้หรอกนะ เพราะว่ารถมันจะเยอะมากมากๆเลย แล้วร้านของกินที่เนี่ยก็เยอะมาก ซึ่งเราก็เคยมากันหลายรอบมากๆเลย ของกินมีแต่แบบอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่มันมีอะไรพิเศษหรือเปล่า คือเขาอะเปิดโอกาสให้คนที่แบบอยากจะมีส่วนร่วมในการทำให้ถนนสวยงาม กลายเป็นสตรีทฟู้ดอะเป็นสตรีทฟู้ดอะ มาวาดที่ถนนแบบนี้ด้วย เขาจะมีร่างเลิงอะไรไว้ให้เราเรียบร้อยนะ แล้วอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการวาดถนนที่บรรทัดทองนะคะ นี่วันนี้เรามาดูกัน นี่คือถนนนี่เขาร่างไว้ให้อันนี้จางแล้วหรืออะไร
ทำไมมันจางแล้วอ่ะ จางแล้ว
มันเป็นสีที่เราวาดแล้วมันจะอยู่คงทนเปล่าอะระหว่างรอจัมโบ้ไปถามเขาดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะได้วาดบ้าง นี่นะคะ นี่เขาวาดกันเต็มเลย นี่ดูสิ อ๋อ คือจริงๆเราก็คือหยิบพาได้เลยเหรอ
เออมา
มือบอลซะด้วยสิเรา เธอมันมีอีกตอนนึงด้วยไปดูกันเร็ว
โอ้ทำไมเขาคนเยอะจัง
เร็วอันนี้แหละเธอต้องได้วาด
วันนี้เขียนว่ะใครไปเขียนไป
เขียนชอล์กเอาเธอบ้างสิตะกี้เขาวาดแล้วอ่ะ
ว่า
นี่ ดึงแต่โอ้ดูดิดูดิ ไปค่ะจัมโบ้ตามล่าหาชอล์กขอเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
เนี่ย ให้ละ
โชซีเบฟคนเยอะมากทุกคนดูดิ คนเยอะจริงๆตรงนี้ รู้สึกเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทำให้ทุกคนได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเฮ้ยมีการแสดงด้วย สรุปไม่ได้กินข้าวแล้วอันนี้เขาเล่นอะไรอ่ะ
หนึ่งนมนัว
อ๋อ เปียโนเด็ก
เก่งจัง
ให้ทายกี่ขวบไม่รู้อ่ะ
7
<laughs> น่าจะประมาณนั้นเนาะน่าจะเด็กเด็กมากเลยเนาะ
ประมาณนั้นอ่ะป.1 ป .2 อะไรเงี้ย
น่าจะ น้องเคนคนคูเขามีเพจด้วย
เขามีแชมป์ด้วยนะ
เก่งมากเลยลูกเราจะเล่นได้อย่างนี้ไหมครับจำ
เล่นเกมครับ
ลูกเราเล่นเกม
แคสเกมดิแคสเกมดิ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
วิอันนี้อะไรอ่ะ
ที่นั่งอามา
กิจกรรมของ LINE MAN แล้วเราเข้าไปได้ไหม
ไปเข้าไป
ไหนจำเข้าไปยืนดิเธอกับสีเขียว LINE MAN เต้นหน่อย ได้แค่นี้
ฮะ
ได้แค่นี้ <laughs> บอกแล้วว่ามีแฟนติงตองบอกอะไรมันก็ทำอุ้ย ไม่มีอะไร
เขาเหมือนคนติงตองเหรอ
เธอตรงนี้ชิบูย่าไทยแลนด์ไป
ไป
อุ้ยสวยไม่น่าล่ะต้องลงไปนั่งถ่ายรูปข้างล่างอุ้ยเขาแต่งตัวมาเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศจริงๆ จะว่าไปหาของกินแต่ก็คือยังไม่ถึงของกินสักทีเลยหาเนื้อย่างสักร้านมะหน้าเหมือนคนหิวเลยอะทั้งสองคน
ไป
ตอนนี้เป็นเวลา 4:17แล้วนะคะไหนเนื้อย่าง
อ๋อนี่ไงก็นี่ไงเนื้อย่างเนี่ย ตั้งอยู่
ตั้งอยู่เหรอเอาไหมเอาร้านนี้เลยไหมตั้งอยู่ไปเข้าร้านนี้กัน อุ้ยเขาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะนี่อันนี้ เราต้องสแกนดูเมนูตรงนี้ด้วยนะคะ คาดว่าคลิปนี้จะนานเดี๋ยวเรารอสั่งอาหารแล้วก็รอดูอาหารกันเลยดีกว่าว่าตั้งอยู่หมูกระทะอาหารจะเป็นยังไงไปดูจ้า ตอนนี้อาหารของเรามาแล้วนะคะนี่ อันนี้หมูนะคะ เอ้ยกล้องมันตามว่ะเดี๋ยวเราลองน้ำจิ้มของเขาดูนะคะน้ำจิ้มมันจะเป็นสีแบบอย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นสีเหมือนถั่ว ร้อนอยู่ปะ มันเป็นน้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มเขาอร่อยดีนะ
อร่อยอร่อยอร่อยนี่คนปิ้งนะคะคนย่าง ขอบคุณครับ หมู จิ้มนี่ อุ้ยของแท้มาอันนี้แหละของแท้นี่ของแท้ของแท้
สั่งเพิ่ม
ยังไม่ทันปิ้งเลย
แล้ว
สั่งเพิ่มเลยแล้วกินอีกตั้งหลายอย่างเลยนะ
ฮะ
ต้องกินอีกตั้งหลายอย่างเลยนะ อยากให้ดูบรรยากาศของร้านตั้งอยู่ฉายไปฝั่งโน้น ปึ้ม ที่จริงมันเป็นตรงถนนชิบูย่าบรรทัดทองนะคะแต่ว่าคนเยอะมากจนไม่เห็นถนนแล้วล่าสุดเรามาชิมเนื้อของเราดีกว่าเราได้มาแล้วเนื้อนี้ โอ้กลิ่นหอม I love เนื้อนะคะ
เนี่ย
เนื้อนุ่มเสียดายไม่มีกระเทียมเดี๋ยวเรากินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาให้คะแนนทีหลังนะคะว่าร้านนี้เราจะให้คะแนนเท่าไหร่ตั้งอยู่ เรากินเสร็จแล้วนะคะให้คะแนนร้านนี้เท่าไหร่นี่
8 เต็ม 10
8 เต็ม 10เขาก็7 เต็ม 10เพราะไม่มีกระเทียมแต่ว่าโดยรวมก็คืออาหารราคาถูกมากเลยเนาะแต่เกที่พวกเราสั่งไปก็คือสั่งเนื้อไปหลายถาดมากเลยอะ
ถูก เนื้อทั้งหมด5แล้วก็หมูอีก1
ถูกมากก็คือ500กว่าบาทอิ่มแล้ว
ใช่อิ่มพอดีพอดี
อิ่มเลย อิ่มแบบพอดีเพราะว่าเราจะเผื่อท้องไปกินอย่างอื่นด้วย
ใช่
ก็แนะนำเลยนะคะใครที่มาร้านตั้งอยู่นี่ถ้าชอบเนื้อก็คือไปเนื้อเลยเพราะว่าชอบเนื้อมากเนื้อดีมาก
เนื้อคุ้มกว่าเนื้อคุ้มกว่า
เนื้อคุ้มเนื้อคุ้มเนื้อนิ่มเนื้อดีเนื้อหอมเลยแหละจริงๆแล้วอ่ะมันตั้งตรงข้ามกับร้านนี้เว้ย
ได้เยอะ อืม นัวนมหนึ่ง
นมหนึ่งฮะ
หนึ่งนมนัว
<laughs> งงเลยหนึ่งนมนัวนะคะเห็นแบบเขาเข้าแถวกันเยอะมากไม่รู้ว่าเข้าแถวเพื่อกินอะไรอ่ะไม่รู้จักจริงๆอ่ะที่เราเคยมาหลายรอบเราก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าแถวกินอะไรกันอ่ะแล้วเราไปแอบส่องนิดนึงว่ายังไงต้องเข้าแถวไหมหรือยังไง
เช็คคิว เช็คเช็คเดี๋ยวเช็คเช็ค
ต้องสแกนเนี้ยจำ133กดเลย
กดไว้กดไว้กดไว้
กดไปก่อนอ๋อเห็นแล้วอุ้ยน่าลองน่าลองฉันว่ามันต้องแบบว่าอร่อยแน่เลยมันเขียนว่าโชกุปังแต่ว่าไม่รู้ว่าโชกุปังคืออะไรแต่เริ่มคิดออกแล้วว่าแม่เธอเคยบอก
เออ
ว่ามันคือขนมปังที่แบบนุ่มๆอ่ะ
นุ่มนุ่มมากๆ
นุ่มๆใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นมเขาดูจะนัวจริงเดี๋ยวเรารอคิวมากินแล้วกันร้านต่อไปอะไรดีเล่าอยากกิน Layer อ่ะที่มันจะมีแบบเป็นผลไม้แล้วก็ราดช็อกโกแลตอ่ะ
Layer อยู่นู่นไป
อ้าวเดินกลับเหรอหรือเราจะเดินไปเรื่อยตามยถา
ใช่ ใกล้ใกล้ใกล้ไม่ นี่ทางนี้ไปทางนี้เลี้ยวขวาไป
ทำอะไรคิดดีๆนะฝนตก ตอนนี้ดูดิ สวยมากเลยนะตรงเนี้ยเหมือนอยู่ต่างประเทศอะเอาดีๆอ่ะให้ดูรอบๆตรงนี้ก็พื้นเขาก็ตกแต่งอีกนะคะสามารถมาถ่ายรูปแบบ street ได้เลยอะแต่
เมื่อวานเขาน่าจะมันกันมากเนาะ
จริงเมื่อวานวันแรกเขาน่าจะแบบไหนทำใหม่ดิ
เวลาตอน
ทำอะไรอะทำอะไร
ทาสี
ดีแล้วที่เธอไม่มา
ทำไมอ่ะอ๋อนั่นไงอยู่นั่น
เห็นท่าแล้วไม่น่าจะสวยไหน
over there
อันไหนขอสำเนียงแบบบิดเอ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 
over there over there
นี่ Layer นะคะอยากกินมากเลย สวัสดีค่ะอุ้ยร้านเขาสวยจังอุ้ย สวัสดีค่ะเอาเป็นตัว
ไป
signature อันเล็กเนี่ยค่ะอ๋อดีไซน์ Layer เองเอาไหม
หัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไร
แต่ว่าเขาให้เลือกไส้เองได้ด้วยนะล่าสุด
กรณีถ้าคุณลูกค้าคิดไม่ออกหรือว่าไม่รู้ว่าจะผสมเป็นยังไงอันนี้คือ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เราเอาอันที่แบบว่า
อันนั้นมาแล้วสมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันนี้ก็ประกอบใหม่เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
แค่เพียงแค่คุณลูกค้าติ๊กหรือว่าสั่งได้เลย
อ๋อแปลว่าอันเนี้ยไม่ได้ประกอบ
ใช่ค่ะอันนี้คือประกอบ
แต่อันเนี้ยประกอบ
อันนี้ประกอบมาเสร็จ
อ๋อเราเอาประกอบไหมจำ
เออ
เอาอันไหนดีอ่ะอันนี้พิซาชิโอท่านจะชอบไหมหรืออยากกินอะไรเปรี้ยว
เออพิทาชิโอก็ได้ เออพิทาชิโอดีกว่ามันจะหวานแล้ว
ๆครีมชีสด้วยเหรอ
แบบเนี้ยอันนี้น่าอร่อยแล้ว
เอาสรุปสุดท้ายอยากชอบอันนี้อีกแต่อยากประกอบอ่ะเข้าใจปะ
อยากดีไซน์เอง
เออใช่ค่ะเธออันนี้ไม่น่ากินเหรอ
อันนี้ก็สตรอเบอรี่เหมือนกัน
อ่ะสุดท้ายเอาอันนี้ <laughs> เอาอันนี้อ่ะ
อ่ะ ไซ
ไซส์ M ค่ะไซส์
ส์ M ครับ
M
เอาเป็นไซส์ M นะคะ
ค่ะ
ทั้งหมด260
สแกนครับ
เออรู้ตัว
เพราะ
สามารถทำอย่างนั้นได้เลยเหรอเลยเหรอ หัวอย่าไปฟาดอันนั้นเข้าใจปะ ขอบคุณค่ะ กินเลยเรามากินมุมนี้ดีกว่ามุมนี้เธอมายืนตรงนี้
ปรากฏเขาทำตก
ก็ทำดีๆ
โอ้เขาเรียกนี่ก่อนนะ
เดี๋ยว เป็นไง dark choc
โอ้ dark ดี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 
เนี่ยเห็นไหมอย่าไปฟังคนเขาพูดมันต้องเป็นตัวเองกิน
เออ
โอ้สตรอเบอรี่อันใหญ่มากใหญ่มากเลย
สตรอเบอรี่ ลุยลุย
เอาแล้วนะ
เอาเลย ไง
อร่อยมันไม่ได้หวานขนาดนั้นเท่าไหร่
เขาก็ว่าเมื่อกี้ก็อร่อยดี
อร่อยอยากให้ช็อกโกแลตเยอะกว่านี้นิดนึงหอมอยู่ข้างล่าง คือข้างบนอ่ะข้างบนเป็นสตรอเบอรี่ตรงกลางอ่ะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครีมเหรอครีมชีสเหรอ
ซื้อเพิ่ม ได้ ชีสนะชีสเค้กปะ
ขนมปัง ชีสเค้กแล้วก็ข้างล่างอ่ะเป็นแครกเกอร์กับกองทัพช็อกโกแลต
ชีสเค้กชีสเค้ก อ่า อืม
อร่อย
เฮ้ยกินคำเดียวแบบมีทุกอย่าง
เหรอ สามารถเหรอ
เฮ้ยมันอันใหญ่จัง
ว้าว งำเขาให้ เป็นไง
อร่อย
งำ งำเลย ดีใจที่เดินมากิน
อีกถ้วย อีกถ้วย
ฮะ
อีกถ้วยไหม
อีกถ้วยเลยเหรอมันก็จะเกินไปมันสั่ง Grab ได้รู้เปล่า รู้จัก Grab กับ LINE MAN บอกคือลิ้นคนไม่เหมือนกันต้องมาชิมด้วยตัวเองนะคะก่อนหน้านี้เขาก็ได้ยินมาเหมือนกันว่ามันหวานเกินแต่ว่าพอมาชิมแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้หวานเกินมันพอดี
หวานเลย
dark choc ก็ดีมากคือมันเป็น dark choc ที่ทุกคนกินได้ไม่ได้ขมไม่ได้เปรี้ยวแล้วก็ไม่ถึงขั้นแบบเป็น milk choc ก็คือเป็น dark choc อะอร่อยมันไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้นเข้ากับผลไม้เขาได้ดีเลยแล้วผลไม้ก็คือสดสตรอเบอรี่ฉ่ำมากเลยเนาะ
เฮ้ยอร่อย
ให้เธอถือแป๊บเดียวมันจะหมดปะวันเนี้ยไม่ค่อยไว้ใจร้านนี้ให้
ติบ
10 10 10 10ไปเลยช็อกโกแลตคารี่ช็อกโกแลต dessert แปลว่าอะไร
อันนี้ของ
ของอะไรอีก
มาสเตอร์เชฟ
ต้องไหม
ไปเพราะว่าอร่อย
งานนี้ก็เก็บ
เก็บทุกร้าน
ไปถึงอันนี้เก็บก่อน มันอ่านว่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแปลว่าอะไรหรือเปล่า
อะไรอะ
กะหรี่ไง
รออุ้ย
ช็อกโกแลต มา ค่ะยังค่ะ
แนะนำให้นะคะ
ค่ะ
ครัวซอง box set นะครับ
ครับ ครับ
นี่ค่ะ
ในเซ็ตก็จะมีครีมครัวซองนะครับ มี melt ช็อกโกแลตวิปปิ้งครีม แล้วก็ท็อปปิ้งตามที่ลูกค้าเลือกเลยครับ ถ้าเป็น 149 บาทจะเลือกได้ 1 อย่างนะครับแถวบนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็น 189 บาทจะ half ได้ 2 อย่าง
เอาไหนดี
เป็นสตรอเบอรี่กับ
อันหุ่น
ไซมัสคัท
เป็นเซ็ตขายดีของเราเลย
ใส่มาทัด ได้ค่ะแบรนด์อ่านว่าช็อกโกแลตจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม แต่ถ้าอ่านแบบภาษาอังกฤษหน่อยก็ accent ดีๆก็ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต
แต่ว่าถ้าเราพิงลิสหน่อยก็ตามนั้นได้เลย
โอเคค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเรารอก่อนช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเดี๋ยวรอก่อน
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ มันน่าอีสมากเลย
ไป ลุยก่อนเลย
ไหนน่าอีสสุดๆไปเลยดูสิช็อกโกแล มันต้องเละแน่เลยอ่ะ เขา
เอาออกมากัดทดก่อนทดก่อนทดก่อน
อ๋อเขาต้องตัดเหรอ
จริงต้องเอาผลไม้มาจิ้มไง
อ๋อเหรอกินไม่เป็นอ่ะ อันนี้ช็อกโกแลตหวานกว่าร้านนั้น
แต่อร่อยป่ะ
อร่อยอร่อยอยากลองจิ้มองุ่นอ่ะ ช็อกโกแลต
เป็นไง
ความ fresh อ่ะ เขากินยังไง
มันต้องเดี๋ยวกินไปก่อนแล้วก็เอาอันนั้นออกมากัดไง
อ๋องั้นเอาสตรอเบอรี่จุ่มอีกอันหนึ่งนะ
อ่า ไป
ผม
เป็นไง
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตก่อนนะ
งำเขาให้
อืม
เป็นไงเป็นไง
น่าเข้ากับตัวครัวซองเขาอะ
งำงำเขาให้
ถ้าเรามาทีเด็ดเราจะลุยเลยไหม
ลุย
เฮ้ยจะไปยังไงดี
เนี่ยลำบากใจเลยเนี่ย
ลำบากใจอยู่
กระดาษเปียกก็ไม่ได้เอามา
เอา
เขาเหรอเขาเหรอ
เป็นไง
อร่อยมันกรอบเข้ากับช็อกโกแลตดี
แล้วเราเขากินจนจะแตกไหมเนี่ย
แตก อืม กินไม่เยอะคืออะไร
โอ้ เทไปก่อนเลยนะ
เดี๋ยวไปเลยถ้าใครมาเดทกันเดทแรกเนี่ยมากิน
ไม่ควรไม่ควร
มากินนี้
เละ
ดูดิ
อืม
งำ
เข้ามากเข้ากันมากกับขนมปัง
พอมันเข้ากับไอ้ตรงกลางอะเนาะ
อืม
อ๋อ
อืม
เธอกินหนึ่งนมนัวไหวเหรอ
เดินไปเดินมาเนี่ยก็หิว
ร้านนี้ให้ดีมาก
เฮ้ย เฮ้ยมา
ตอบเร็วมากเลยนะ 10เลยเหรอเขาให้9พอเขาว่ากินยากมันไม่ถูกใจหญิงสาวผู้สวยงามแบบดิฉันเป็นต้นแต่รสชาติให้10โอเคปะมาแล้วก็ต้องกินนะคะ
แต่กินยากนิดนึง อืม อืม อร่อยมาก
ไปร้านต่อไปกันไปกันต่อ
ไป
สรุปก็คือเรากลับมาหนึ่งนมนัวค่ะเพราะว่าท้อแท้เหลือเกินลองกลับมาถามว่าถ้าซื้อกลับบ้านนี่เป็นยังไงก็คือไม่ต้องรอคิวเข้ามาซื้อได้เลยวิร้านหอมมากเลยอ่ะร้านหอมนมหอมอะไรอ่ะ
เออ
ทานกลับบ้านค่ะ เครื่องดื่มเอาซะหน่อยเนาะ
ไปเอานม
หยิบเครื่องดื่มก่อนได้เลย
เลือกเครื่องดื่ม มีชานมไต้หวันด้วยนะ
ทำไมเขาเอากันไปเยอะจังเลยอะแสดงว่ามันอร่อยแน่เลยอะ
เอองั้นเราก็เอาทุกรส
ฮะแมวเอานมนัวค่ะนมนัวกับชาเขียวไหม
ชากับชาเขียวไม่มอด้วย
เอาไว้มอจบนะคะ
นี่บัตเตอร์สกอตก็น่าสนใจปะ
เอาไหมล่ะ
ใช่ใช่ ใช่จะครบแล้ว
สรุปคือ
จะหมดร้านแล้ว
จะหมดร้านละ
จะหมดร้านแล้ว
เออดีว่ะไม่ต้องรอคิวแล้วจ่ายตังค์เลยนี่ค่ะเปิดเลยเมนู อะไรที่เราจะไปกินเองง่ายวะ
ไอ้พวกอย่างนี้สั่งได้ไหมครับ
สั่งได้ค่ะกลับบ้านรอ15 นาทีนะคะ
รอ15 นาทีเอาไหม
หรือว่ายังไงหรือจะยอมแพ้
ยอมไหม
เอายอมแพ้ก็ได้เอาแค่นม
<laughs> โอเคเอาแค่นมครับ
จ่ายตังค์เดี๋ยวไปเจอกันหน้าร้าน ไปค่ะแล้วมันซดหน้าร้านเลยไหม
ไปสดหน้าร้านเอารสอะไรก่อน
เอา
นี่เนี่ย
นมนัว
อันนี้ butter วะ
คือเน้นรสที่เอามาคือเป็นรสที่น่าจะนัว
ไว้มอ ธรรมชาติก่อน
อ่ะแกะซด
โอ้เกือบหกเกือบหก
เฮ้ย
เฮ้ยมันมากเลย
เหรอ โอ้
มันนมแบบเข้มๆเลยอ่ะ
อร่อย อืม อืม
เหมือนแบบแอดครีมเพิ่มอ่ะ
ไม่น่าล่ะเพราะปกตินมจืดอ่ะมันก็จะแบบกระปุกเท่าไหร่อ่ะกระปุกแล้วไม่ใช่50 บาทอ่ะ
ถ้าแบบนี้ก็น่าจะสัก20อ่ะ
เออประมาณ20เต็มที่แต่ว่ากำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงขวดละ45-50 บาทแต่ไม่สงสัยแล้วเพราะว่าเขาทำให้มันหนักมากเลยอะเรียกไงมันไม่ใช่หนักขนาดนั้นอะกินเอา
ใช่ เรียง
white malt white malt ด้วย white malt ชาเขียวเอามาให้หมดเลย
ลองไป
ชิมก่อน สวบเข้าให้
หืม
white malt หือเลยเหรอ
แบบ ไม่โม่อย่างเงี้ยเลย
white malt อย่างเงี้ยเลยเหรอ
ทำไม
อืม
แบบแน่นมากอ่ะ
ชอบ white malt มาก อืม
อร่อยมาก
อืม อร่อยอ่ะหนึ่งนมนัวนัวนมหนึ่งเสียดายเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาลองข้างในเนาะ
บัตเตอร์สกอต
บัตเตอร์สกอตนี่มันเป็นรสอะไรวะ
เหมือนคาราเมลอ่ะ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่คือ
เฉยๆแบบ ไม่ได้ต้องซื้อขนาดนั้น
อ๋อเออใช่
ก็ไป
แต่มันก็หอมดีนะแต่เจอ
หอม
white malt ตะกี้คือ white malt ต้องกินมาแล้วต้องกิน
ไวมอเด็ดมาก อ่ะ ท้าย
มัทฉะมัทฉะเขย่าก่อน สวบเขาให้ เป็นไง หุยทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
มันฉาจริง
มัทฉะจากญี่ปุ่นของแท้ หืม
แบบเข้มๆเลย
มัทฉะสตาร์บัคปะเนี่ย
เออ
มัทฉะสตาร์บัคเลยอ่ะ
อย่างนั้นเลย
อืมมัทฉะ white malt มัทฉะ white malt จำไว้นะคะหนึ่งนมนัวนัวนมหนึ่งต้องกินอร่อยมากเลยอ่ะแล้วเราจะมีแรงไปกินร้านต่อไปปะ
เราก็เดินเล่นก่อนไงไป
เดินเล่นกันครับเฮ้ยเขามีโชว์อะไรด้วย
อยากเข้าห้องน้ำปวดขี้ปวดขี้
อะไรนะ
ปวดขี้
ปวดขี้
ไปตรงอุทยาน100
ที่ถนน
ปีก็ได้น่าจะมี
ไป ปวดขี้ที่ถนนบรรทัดทอง
เออ ไม่น่าเลย
เชื่อเขาเลย
มันดันไงกินเยอะ
แล้ว search ไว้แล้วด้วยว่าต้องไปขี้ที่ไหน
ฮะ
แล้ว search ไว้แล้วด้วยว่าต้องไปขี้ที่ไหน
ไม่ได้ search ไม่ได้ search คิดว่าน่าจะได้
โอ้เก่งมากสภาพคนปวดขี้นะคะรีบมากเดินให้เร็วกว่านี้อีกพอแบบตอนแรกไม่ได้ปิดถนนไม่เคยได้สังเกตเลยว่าแบบร้านเขาจัดเอาไว้สวยมากผ่านตลอดเลยเนาะบรรทัดทองอ่ะ
เออ
แต่ไม่เคยมองจริงๆว่าแบบมันสวยอะไรอย่างงี้
เดินผ่านอย่างเดียวเลยเหรอ
เดินผ่านอย่างเดียวมันไม่ได้แบบมองจากตรงกลางถนนไงพอมามองอย่างเงี้ยก็รู้สวยนะ เป็นนักท่องเที่ยวก็คือชอบนะ
น่าจะทำทุกเสาร์อาทิตย์
โอ้ ชาวบ้านแถวนี้น่าจะปวดหัว
จริง ไม่ปวดล้อเขาชอบดิ
ไม่ปวดเหรออ๋อเขาชอบเหรอจะได้ขายดีอะไรอย่างงี้ไปเดี๋ยวไปหาส้วมให้จัมโบ้ก่อนเอ้าเจออะไรวะมนุษย์เม็ดมนุษย์มด มนุษย์มด สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เขาย่ำแย่
<laughs> ย่ำแย่คือกี่เปอร์เซ็นต์
95แล้วตอนนี้
95อ๋อแม่ค่ะเราต้องรีบแล้วรีบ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 
ไปกันต่อ
ยังจะมีหน้าพูดไปกันต่อ เป็นไงไหนเล่าดีว่าโล่งปะ
สบายมาก
สบายมาก
แล้วเขาไปแบบปุ๊บ
ยังไงนะ <laughs> พุ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ต้องไปยืนรอมีคนใช้ก่อน แล้วก็ไปต่อกันเลย
จังหวะกำลัง loading 95 เป็น100แล้วเข้าไปบุ๊บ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 เลยโอเคเราออกจากเรื่องขี้แล้วก็ไปหากินกันต่อนะคะ
ปึ๊บเลย ไปกันต่อ
ไปกันต่อแต่ท้องอืดเราจะ
เริ่มแน่นละ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วแต่ว่าผู้ชมจะไม่ได้รับรู้เลยดิว่าร้านอะไรอร่อยไม่อร่อยนี่ลุยแต่ของหวานเลยดิ
เราร้านคาว1หวาน3แล้วนะ
นี่เรา4 ร้านแล้วเหรอ
4ร้านแล้ว
เรา4 ร้านแล้วเหรอเพื่อนๆจะว่าอะไรบ้างถ้ายอมแพ้
มันมีร้านกุ้งดองอีกไง
อุ้ย ของดองจะต้องเป็นของฉัน
ไม่ใช่กุ้งดองไอ้อะไรกุ้งแช่น้ำปลาร้านชื่ออะไรนะลืม
แต่ตะกี้ในส้วมอ่ะฉันยังได้ยินเขาพูดเลยอะไรปูของเราสดที่สุดเดี๋ยวไปหาร้านดองดองให้เป้หน่อยนะเชื่อว่าคนที่ดูช่องนี้จะต้องอยากได้อะไรดองดองแน่เลยอะแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ I'm so sorry นะคะเดี๋ยวเดินไปก่อนเธอเดินผ่านศาลเจ้ามาไม่ไหวเลยไม่ได้นะ
จะชวน
มันไม่เป็นมงคลมา
พลัง
พลังทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเป้ชอบร้านนี้ก็คือร้านจูนปังแต่ว่าวันนี้สำหรับของหวานไม่ไหวแล้วแล้วเราก็กินจูนปังหลายรอบแล้วนะคะเขาติดแอร์แล้วทุกคนก่อนหน้านี้ที่มาก็คือไม่ได้ติดแอร์เดี๋ยวมาดูเขาทำ อันนี้ก็คือสำหรับร้านจูนปังนะคะขายดีมากๆแล้วก็อร่อยจริงๆนะคะถ้าใครมาบรรทัดทองอยากหาของหวานกินถ้าอยากได้ไทยๆหน่อยนะคะสองร้านแรกที่เราพากินมันเป็นร้านแบบฝรั่งๆใช่ปะแต่อันเนี้ยก็คือแบบไทยมีขนมปังสังขยามาจูนปังได้จ้ะอันเนี้ยคือเราเดินสุดซอยแล้วนะพอถึงอุทยานจุฬาเขาเรียกอุทยานจุฬาใช่ปะเขาจะปิดถนนถึงแค่ตรงนั้นนะคะอุ้ยกลับมาอุ้ยกลับมา
อุทยาน 100ปี ห้องน้ำดีห้องน้ำดี
ไปกัน
ไปกันที่เดิม
ต่อไปที่เดิมกลับที่เดิม
กับที่เดิม
ไปหาจุ้งแช่น้ำปลาแล้วอะไรนะป้านี
ป้านีเปิดเปล่าไม่รู้
ถ้าไม่เปิดแล้วก็
ถ้าไม่เปิดนะ
ฉันจะบล็อกเธอ
เดินตรงกลางดีกว่าปะเดินตรงกลาง
อ๋อลืมไปว่ามันเดินกลางถนนได้เฮ้ยคนนี้เขาลงสวยมากเขาลงยันบอก เป็นคนที่ต้องใช้ภูกันมาอย่างเชี่ยวชาญอย่างแน่นอนถึงจะสามารถวาดเส้นโค้งแบบนั้นได้ขนาดนั้น เธอมาจับมือเขาเร็วจะได้ดูเหมือนเป็นคู่รักหน่อย
เขารักกัน
เรารักกัน เรารักกัน
เย่รักกัน
รักกันจริงเหรอที่จริงอ่ะเธอเป็นพี่ชายเขาบอกไป
เขาเป็นพี่ชาย
เขาเป็นน้องสาวจีบได้ค่ะ แล้วก็จริงๆอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ต้องกินเลยคือหาบ แต่ตอนนี้ก็คือมี LINE MAN มี Grab แล้วก็เขาอะออกบูธตามห้างต่างๆนะคะอุ๊ยคันจมูกก็คือสามารถกินหาบได้ไม่เคยกินหาบแล้วมันเป็นขนมไข่ที่เนยล้นมากอะให้ดูร้านนี้นะคะ หาบสามารถมากินได้นะคะ ที่บรรทัดทอง อันนี้คือ the original เลยนะคะ วิร้านนี้คนเยอะมากเลยอะมันแท้ ดูแถวดิ ไปนู่นอะ
โอ้น่าจะอร่อยนะ
โอ้แถวยาวมากเลยอะ
แต่ตอนนี้เราอะสุดกราฟแล้ว
สุดกราฟจริงอิ่มอะ
อิ่มมากอันนี้ยังชั่งใจกับอีกุ้งนี่อยู่เลย
มันเยอะเหรอ
ไม่อยาก เคี้ยวอะไรแล้วอะ
ฉันก็ไม่อยากเคี้ยวจะซื้อกลับบ้านได้ปะล่ะ
นี่ไงดูดิดูคนดิ
ป้านี่กุ้งแช่น้ำฮะ
ป้านี
เฮ้ยยอมแพ้เหอะอุ้ยแต่ว่าฉันเป็นคนที่รักกุ้งแช่น้ำปลาเท่าชีวิตเลยนะ
พานี่
คนเข้าแถวเยอะมาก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 นี่คือคนเข้าแถวป้านีหมดเลยนะไปยันนู่นเลยทุกคนเฮ้ย
โหดเกิน
โคตรไม่ไหววะ
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหววะคือจะรักกุ้งแช่ไงก็ไม่ไหววะแต่มันต้องเด็ดมากแน่เลยวะอยากเห็นรูปร่างหน้าตาเดี๋ยวไปถ่ายนิดนึง
ไปลุยเข้าไป
โอ้ดูดิดูดิดูดิแน่นมากป้านีนะคะนี่ รูปร่างเขาจะเป็นอย่างนี้อ๋อทุกอย่างก็คือแบบ115 บาทขายถูกไม่ไหววะข้างในแน่นแน่นกว่าที่เราเห็นอีกอะ
ใช่เขาเมื่อกี้เขามองเข้าไปแล้วเขาแบบเออ ไว้ตรงนั้นแหละ
งั้นก็ทำให้เพื่อนๆผิดหวังนะคะ แต่ว่าเราชี้เป้าได้หลายร้านอยู่นะ
ใช่
ถือว่าทำดีอยู่ ตอนนี้เราต้องไปขึ้นแท็กซี่กลับบ้านแล้ว
bye bye แล้ว
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะสามารถมีทำเลในการแบบหาของกินถ้าสมมติว่าครั้งหน้าบรรทัดทองเขามีปิดถนนอีกก็คืออย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนะคะ เพราะว่าเขาปิดถนนได้อลังการมากแล้วของกินเยอะมาก
ต้องมา
มันต้องมา มันมีแต่คนมาแล้วก็กิจกรรมดี เป็นกิจกรรมครอบครัวด้วยแบบเอาวาดถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูโชว์ฟรีโชว์มายากลอะไรต่างๆสำหรับวันนี้เป้กับจะโมไปก่อนบ๊ายบาย